ยังเยี่ยวอยู่ เนี่ยหำยืดมากดคีย์บอร์ด
เสียงที่ได้ยินนี่ไม่ได้ผ่านปากนะไอ้เหี้ยแม่งสดออกมาเป็นคำพูดเลย
เฮ้ย
เออ
แล้วเสียงมันลอยเข้าไมค์
ตด
เหี้ย
มัน delay มัน
เออ
delay
เร็วเร็ว
เอาเรื่องวะ
แต่ว่าเพื่อนแต่เพื่อนกู calculate ล่วงหน้าไปแล้วว่าพวกมึงจะพูดว่า อะไรมันจะตดกะจังหวะเอา
We aren't all in the ring.
มา
Do not allow that to compromise us.
เฮ้ย
ประมาณนั้นแหละ
Someone was fast to the fight and snagged first blood.
ของจริงเพื่อนกูไอ้เหี้ย
จริงของจริงกูยังคิดไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
โว้ย เออ
เดี๋ยวมันจะหมดแล้วใช่ปะไอ้เชี่ย storm point เนี่ย
อืม
เอออีกประมาณ 3 นาทีอะ
จบตานี้ก็น่าจะ
มึงเล่นอยู่ปะล่ะถ้ามึงเล่นอยู่จะมาตาหน้าก็ไอ้นี่แล้ว
จบ
โอเค
เนี่ย ตีว่างแล้วก็เรียกแล้วกันเดี๋ยวมา
A few moments later. One eternity later. Much, much, much later.
แค่รอมันอยู่หลังหินนี่เท่านั้นแหละ
เฮ้ยไปแล้วทางนู้น
กูตามมึงอยู่กล้อง
ยังไง
โดนไป140
โอ้ยเหี้ย
ได้หนึ่ง
หลัง
Cut down an enemy.
ล้มอีกหนึ่ง
โอ้ยกูจะตาย เดี๋ยวกูฮิวแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หมดเอ้า
The entire squad falls.
Reloading.
เออ ไอ้นี่มาหน่อยดิฮิตชิว
Phoenix kit going off.
Repairing damages.
มันไม่มีฮิตชิวกันเลยเหรอวะ บ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มี มีจำแพทอยู่นี่
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ละ ไปรอในวงไปรอในวงรีบมารีบมา
Shots on me. Reinforcing my Evo shield.
โอ้โห
ลงข้างล่าง เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
โอเค ขึ้นไปบ้านกลาง
โอเค
จริงเดี๋ยวมันก็มาแถว นี้แหละ
We'll be well positioned here. Healing.
คิดแข็งใจไว้
Phoenix kit going off.
Opening fire.
กูไปหามึงได้นะกิจ
Taking fire.
ไม่ต้องไม่ต้อง
Recharging shield.
ไปน่ะดักหน้ามันอะ
มันอ้อม มันอ้อมมันอ้อม กูมี jump pad
ไปดักหน้ามัน ทางนั้นอะ
Target spotted far off.
ไปไปกูรอกูรอคิดพาไป
จะกูพาไปไม่ได้แล้วกูเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้
กูมี
jump pad jump pad ไป นู้น
I'm going there.
ไอ้เหี้ย พวกมึงขึ้นไป
Be wise to follow.
ตัวเดียว
ยังไงวะ
Buster over there.
Grenade incoming.
Being targeted.
Recharging shields.
Charging on my shields. Reloading.
กูล่วงวะ ใครก็ได้เสนอหน้ามา
Shattered an enemy. Taking fire.
อืม
They will be back caught like a rat in a trap.
ติดหนึ่ง
โอเค
อืม
หมดอีก เหี้ย
We have 10 seconds.
เรียบร้อย
Move with purpose. Two.
นี่เอา ใครใช้
Nemesis here.
Good hustle. We took out the kill leader.
Healing.
เฮ้ยเลยซ้าย
เจอละเจอละได้ละ
Care package incoming.
โอ้แฮมล็อกปืนดีในดวงใจ
ไป ไปรีบไป รีบไปพนมทั้งหลาย
ไป
โอ้กูวิ่งไม่ทันไอ้เหี้ย
หมึกตัวมึงวิ่งเร็วเท่าเพื่อนแหละ
<laughs> แล้วคำนี้ก็มาถึง ได้เดี๋ยวกูจะวิ่งเร็วเท่าพวกมึงให้ดู กูจะโดดซ้ำหน้ามึง
เหี้ยแล้วมึงก็จะใช้อันติแบบฟรีๆเปลืองๆอะนะ
นู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่หลังหินนั่นเลย
เห็นแล้วเหมือนกัน
โอเค
เหี้ยมันแททะลุมา
Not so
Hello there.
มันอยู่นี
fast. Time to find you.
่
Another squad is on us.
ได้ตัวหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้ว
Recharging shields. Enemy there.
โน่นนู่น เกือบล้มแล้ว
อุ้ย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 
Tearing through reality.
จะล้มแล้ว
I'm under fire.
Down so we can fight on.
Reloading. I shattered an enemy's shield.
โดนไป 46
อืมล้ม
Wait a minute. Who are you?
เชี่ยนี่ก็วิ่งเป็นเพื่อนกูเลยสัตว์
Recharging shields.
Reloading. Enemy kill. On it. Healing up.
These bonds aren't easily broken. These.
อาจารย์เอกตัวเอง
I'm under fire. I'm down.
โอ้โหตรงนี้
Eliminate the enemy.
ชุบหน่อยน็อกทองน็อกทองชุบหน่อย
กำลังไปกำลังไป
Stay behind this protector.
ไอ้กล้องมันไปหามึงละ
Yes! My turn, assholes!
สัตว์ไงวะไอ้เหี้ย